สวัสบบดีทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบาสานชาแนลเนาะวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามผู้ชมการใช้ชีวิตแบบมือพักพอ่อนย้อนอารมณนะ์เนาะท่านผู้ชมเนาะพบพอ,พอกับบาสามนมนีอยู่ในทุงท่งไฮทุ่งนาเนะาะมน,นี้พาทุกคนมาหาปูหาปลาเนาะหาปูหาปลาเพราะฉัน,นหาปลาซิเบ็ดเนาะซิบซเบ็ดนะลองเบิ่งว่าจะจะมาหรือบอลมนีเนาะมาดูน้ำกันโอเคนี่แล้วเนาะ ทุกคนเนาะน้องที่เราจะมาซิดในมือนี้เนาะแต่ว่าโบเมนปลาอยู่ในนี้เลยท่านผู้ชมนะนเนาะเราจะเอาแต่ปลาใหญ่เนาะเอาปลาสวายเนะาะท่านผู้ชมเนาะลองเบิ่งว่ามันจะได้หรือบอแต่ที่แน่ๆนี่มันมีแนะน่นอนเนาะปลาสวายเนาะ oh, <no. S 1> จะทายให้ทุกคนเบิง่งบนที่เราจะเอาปลาสวายเนะะาะพุ่นท่านผู้ชมะจะเป็นจุดจุดจุดนี้เนาะจุดนี้บนนี้บนที่เราจะเอาปลาสวายเนาะลองไปเบิ่งน้ำกันเนาะ ตอนนี้เฮากำลังโยนเบ็ดลงแล้วที่ตามรุ่นน้ำกันผ่านไปแล้วสิบนาทีเนาะท่านผู้ชมยังมีจิลี่อยู่คือยูบอนอ้่นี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 ่ดิบ่ได้ท่านผู้ชมลอกกินเนื้อเขาซื้อ โอ้ยเนาะดึงใครละโบได้ท่านผู้ชมเอ้ยคืออยู่บนน้องบอนี่นะติดตามชมกันอีกรอรุ่นกันไปอ,อีกนะ เอาแล้วเราทำผู้ชมตอนนี้ติดปลาแล้วเนาะเป็นหัวติดปลาแล้วนุ่นนุ่งการวันมัเต้นหรือเปล่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเ,เจอตัวแล้วนี่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาได้ไปแล้วแต้มหนึง่ง ได้บอโลนหนึ่งบอล้อมันห้าขีดเด้อเอาละมานแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขาได้ไปแล้วแต๊ปหนึ่งเนาะอ่าเป็นปลาสวายเนาะโอเคบีแหงนะปลาเด็นนั้นไปแล้วแต๊ปหนึ่งมาลุ้นต้อกันอีกเนาะไปทุกคนทุกคนตอนนี้เบ็ดเราติดอีกน,นั่นเนาะเมาลุ้นต้อกันอีกเอาเอาเอา ลองเบิいい oh! oh! ่งไปนี else, er ่มันจะเป็นไซส์ยังเนาะปลาใหญ่หรือปลาน้อยตีแล้วตีแล้วตีเล่ตีเล่ทุกคนนี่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 โอ้โหปลาอย่างนี้โอ้ปลาสวายคือกันเนาะตัวนี้ใช่นี่มันแทงแล้วเนาะมันแทงแล้วมันแทงแล้วเอาแ์ตแที่สองทักพิษส้มเนาะเออตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้่ังอยู่ ไปเบ้งไปเบ้งวันนี้แต้นที่สองเต้นที่สองอ่าสำนเด่ภธรกิจท่านผู้ชมเนาะวันนี้ถือว่ามานอยู่เนาะแต้นที่สองตามมาแล้วโอ้ะท นี่เป็นปลาสวานเนาทผู้ชมเนาะค่าคือนำผลบนนุว่าจนนาานะาุารสามรถเชดี่หนเ่าเทารเานอะอ่ะดที่สอเอไว้นี้อย่าปักกันเด้ออย่าปักกันเด้อไงป็นไงไ เอ้เดี๋ยวสิสาดตามมาเรียบร้อยเพราะสวยเนาะระคน yeah, yeah, yeah. ทุกคนสามเป็บที่เราได้มานี่เราจะเอาบนน้องอ่าถ ok? okay ือว่าสุกเรียบร้อยนะชิมถึงว่าเดับแจ๊บโอเคเนาะทุกคนนตอนนี้ ปลาสังของ่อยนะปลาคันนะครับอะไรเนาะมันคิดนอยู่ใจเรืกคนเราแค่ไก็น่าค่อยพูดก่อนไปเนาะสรุปแล้วมืนี้เขาได้เขาได้ปลายุชิโตเนาะทุกคนมาสิบประมาณสอชั่วโมงนะในปลายุชิโตวอนนี้เขาัำ ดินปาเรินานเริ่มกดติดตามให้ได้ทุกคนนะข้อพอาันอนนาทิดเดดดข้า,ขา,ขา,า,าไป